ดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้ครับที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องลงเล่นในสนามกลางในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สี่ หากว่าพวกเขาต้องเจอกับสโมสรอย่างอีสต์เลห์ทีมในศึกวานารามาเนชั่นแนลลีกหรือทีมนอกลีกนั่นเองครับ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมสโมสรอย่างอีสต์เลห์จึงไม่สามารถเตะในรังเหย้าของพวกเขาได้หากว่าในรอบถัดไปครับพวกเขาได้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งทั้งที่แทบจะพูดได้เลยครับว่านานทีปีหนจะมีโอกาสได้พบกับทีมใหญ่แบบนี้ในบ้านของตัวเองคงจะไม่มีสโมสรไหนอยากออกไปเตะสนามกลางอย่างแน่นอนเลยครับแต่สิ่งที่เป็นข้อสงสัยทั้งหมดครับมันก็ได้ถูกคลี่คลายจากสโมสรอย่างอีสต์เลห์นั่นเองโดยพวกเขาครับได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าอีสต์เลห์กำลังรอตัดสินใจเกี่ยวกับความปลอดภัยในรังเหย้าของพวกเขาที่จะเผชิญหน้ากับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ในนัดรีเพลย์ เอฟ เอ คัพรอบ สาม ที่จะเจอกันในวันที่ สิบหก มกราคมนี้ที่สนามซิลเวอร์เลคสเตเดียมของทางอีสต์เลห์หลังจากที่ในเกมแรกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพวกเขาทำได้แค่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งจึงไม่สามารถหาผู้ชนะเพื่อจะเข้าไปสู่รอบต่อไปและพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้และก็จะมองข้ามเรื่องนี้ไปไม่ได้ครับว่าหากอีสต์เลห์สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการจำหน่ายตั๋วและข้อกังวลด้านความปลอดภัยของแฟนบอลเพราะสนามซิลเวอร์เลคสเตเดียมของพวกเขาครับมีความจุจำกัดเพียงแค่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ที่นั่งเท่านั้นแต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ครับที่พวกเขานั้นอาจจะเพิ่มเสริมที่นั่งชั่วคราวเพื่อรองรับกลุ่มแฟนบอลแต่ถ้าสุดท้ายแล้วสนามของพวกเขาไม่มีความปลอดภัยพออีสต์เลห์ก็จะถูกบังคับให้ย้ายรังเหย้าไปที่อื่นที่ไม่ใช่สนามของตัวเองโดยจะเป็นการเลือกสนามกลางซึ่งเป็นไปตามกฎของ เอฟ เอ หากว่าสนามของอีสต์เลห์ไม่พร้อมจริงๆทางสมาคมก็จะเลือกสนามที่เหมาะสมที่สุดต่อไปอย่างไรก็ตามครับหากสุดท้ายแล้วอีสต์เลห์นั้นแพ้ในนัดรีเพลย์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะต้องบุกไปเยือนรอนนี่พาเรดเพื่อเจอกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมแทนนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ